เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม ROX กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สำหรับใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูวิธีการทำชุดม่วงแบบสายฟรีนะครับย้ำก่อนนะว่าเจ้าชุดม่วงเนี่ยสายฟรีก็ทำได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมจะพาไปดูในคลิปก็แล้วกันนะครับว่าเจ้าชุดม่วงเนี่ยมันสร้างยังไงนะครับแล้วสายฟรีเนี่ยต้องทำยังไงบ้างถึงจะมีใช้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการตีบวกนะครับแล้วก็นี่อย่าทำให้ดูเลยนะครับก็คือการย้าย option การอัปเกรดจากของฟ้าไปของม่วงด้วยและที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าเจ้าของม่วงนะครับมันจะมีระบบการอัปเกรดอยู่ตัวหนึ่งที่ของฟ้าไม่มีด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาทั้งหมดกันนะครับผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ โดยสำหรับใครที่สนใจอยากจะเติมเงินเกม ROX ราคาถูกนะครับผมก็แนะนำเป็นร้านเติมเกม Over Top Up ร้านนี้เลยท่านผู้ชมเพราะนอกจากจะเติมเกมในราคาที่ถูกแล้วเนี่ยเขาก็ยังสะดวกแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็เติมเกมกับเจ้าร้านนี้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็ได้เอาลิงก์ของเจ้าร้าน Over Top Up ร้านนี้เนี่ยแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาล่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคือต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมว่าของม่วงเนี่ยจริงๆแล้วในเกมนี้มันมี2เซตนะเซตแรกนะครับก็คือเซตวาคิลี่นี่เปิดแผนที่ขึ้นมาอยู่ตรงมุมนี้เลยที่ผมเอาเมาส์วงไว้นะครับเจ้า NPC ตัวนี้ก็คือให้เรากดมานะครับแล้วก็นี่วิ่งมานะครับกดคุยไปปุ๊บแล้วก็มีร้านค้านะครับเห็นไหมมีขาย item แล้วก็ craft อุปกรณ์โดยเราจะเข้าไปที่อันแรกนะครับก็คือการแลกรับรางวัล dungeon นะครับนี่เจ้าตัวนี้เพื่อทำการแลกชุดวาคิลี่นั่นเองนี่เห็นไหมใช้เหรียญวาในการแลกนะครับชิ้นละ540เหรียญส่วนเซตม่วงอีกเซตหนึ่งเนี่ยอันนั้นต้องไปแลกในกิลแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูในคลิปต่อไปกันละกันทีนี้เนี่ยเมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันจะมีเซตให้เราเลือกแลกเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับโดยผมแนะนำท่านผู้ชมนะว่าให้แลกเซตที่มันปลดล็อกแบบนี้นะครับไอเซตไหนที่มันมีลูกกาทับแบบนี้อยู่เห็นไหมไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะครับเพราะไอ้เจ้าเซตพวกนี้เนี่ยมันเป็นของสายอาชีพอื่นนั่นเองนะผู้ชมและเจ้าชุดม่วงแต่ละอาชีพเนี่ยมันจะมี option ไม่เหมือนกันนะอ่ะสมมุติเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเจ้าเสื้อก็แล้วกันอันนี้เสื้อของพระนะครับลองเข้าไปดูซิก็จะบวกเป็น def นะครับอย่างละ80อ่ะทีนี้เรามาดูเสื้อของอีกอาชีพหนึ่งนะครับนี่โอ้โหอันนี้บวก P def 120แล้วก็ M def 40นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับดูอีกอันนึงนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะสลับกันไปอีกท่านผู้ชมคือต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละอาชีพเนี่ยถ้าเรามาทำชุดวาแล้ว option มันอาจจะไม่เหมือนกันหรือว่าไม่เท่ากันนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าเหรียญวาที่เราจะเอามาแลกชุดม่วงตัวนี้เนี่ยเราจะไปเอามันมาจากไหนได้นะครับ โดยวิธีแรกเนี่ยท่านผู้ชมก็คือให้ลงเจ้า dungeon รายวันนะครับนี่ที่ว่าลงแล้วได้ของวันละ3รอบนั่นแหละโดยในการลงแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีโอกาสได้เจ้าเหรียญวาคิลี่ตัวนี้ด้วยนะครับบางรอบอาจจะไม่ได้เลยนะครับหรือว่าบางรอบเนี่ยอาจจะได้สูงสุดถึง5เหรียญเลยก็มีเหมือนกันท่านผู้ชมอันนี้แล้วแต่ดวงแล้วนะครับส่วนวิธีที่2นะครับก็คือซื้อในตลาดฝากขายนั่นเองนี่กดเข้ามาเลยท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาลงมาแล้วนะครับจากเมื่อก่อนรู้สึกจะขึ้นไป 1,800 1,900 เลยมั้งเซิร์ฟที่ผมเล่นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมราคาเหลือ 1,160 แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจัดมาก่อนเลยก็แล้วกันเพราะว่านี่เห็นไหมผมมีทุนอยู่ 1.7 ล้าน โอ้ยกูไปหามาจากไหนเยอะแยะอ่ะโอเคไหนๆเราก็มีเงินพร้อมแล้วนะครับผมว่าเราไปจัดกันก่อนเดี๋ยวผมจะซื้อมาก่อน2ชิ้นนะชิ้นหนึ่งมันใช้เท่าไหร่นะ540ใช่ไหม542ชิ้นก็ 1,080 นะครับนี่เดี๋ยวจัดมาก่อนชึบแล้วก็1080จัดไปครับผมเท่าไหร่เนี่ย 1,080ล่อไป 1.2 ล้าน จัดไปครับผมนี่ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าสายฟรีก็สามารถทำได้นะครับเจ้าชุดม่วงตัวนี้เนี่ยเพราะว่าไอ้เพชรชมพูเนี่ยจำได้เปล่าคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมเคยสอนไปแล้วว่าวันหนึ่งได้ประมาณ 200,000 กว่าเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าน่าจะหาเงินประมาณ2วันนิดๆนะครับไม่เกิน3วันเนี่ยเราก็จะได้ชุดวาหรือว่าชุดม่วงเนี่ย1ชิ้นแล้วนะครับแล้วถ้าเราอยากได้ครบทั้ง3ชิ้นเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะหาเงินไม่เกิน10วันนะครับอ่ะเต็มที่ผมให้ไม่เกิน12วันเนี่ยเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีแบบไม่เติมเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะก็สามารถที่จะได้ชุดม่วงใส่กันแบบครบทั้ง3ชิ้นเลยนะครับโอเคทีนี้เรามาทำกันก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะมีดราม่าเรื่องการตีบวกการอัปเกรดด้วยอย่าเราค่อยไปว่ากันนะครับปุ๊บนี่กดมารับของโอ้โหมันได้พอดีเลยว่า 1,080อ่ะทีนี้เราได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องมา craft ก่อนนี่กดมาครับผมแล้วก็กดแลกรับรางวัล dungeon นะครับนี่เสร็จแล้วนะครับเราก็แลกมาก่อนเลยนะครับ2ชิ้นเอาเสื้อมาก่อนครับผมจัดไป1ชิ้นนะครับได้มาแล้วแล้วก็รองเท้าอีก1ชิ้นจัดไปครับผมทีนี้เหรียญหมดนะผู้ชมคือผมยังไม่ได้เจ้ามัฟตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าขาดกี่เหรียญนะครับนี่กดหน้านี้ขึ้นมาเสร็จแล้วก็รูดหาได้เลยนะผู้ชมนี่ตอนนี้ผมมี262นะครับมันใช้540ใช่ไหมเดี๋ยวขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับ540ลบ262นะครับเท่ากับว่าผมต้องซื้อเพิ่มอีก278ชิ้นอ่ะโอเคไปจัดกันเลยดีกว่าจึ๊บนี่แล้วก็278ครับผม278แล้วก็โอ้โหโดนไปอีก 300,000 กว่าเว้ยจัดไปครับผมนี่ชึบโอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ได้เซตม่วงนะครับเป็นเซตวาเนี่ยมาครบทั้ง3ชิ้นแล้วนะครับมีมัฟมีรองเท้าแล้วก็มีเสื้อทีนี้เรามาทำการย้าย option กันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะย้ายที่อัปเกรดของฟ้าเนี่ยแหละไปใส่ของม่วงนะครับมาดูกันว่าต้องทำยังไงแล้วมันย้ายอะไรได้บ้างโดยวิธีการนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่ตรงนี้ก่อนเลยนี่กลางวงเวียนนะครับกดมา และเมื่อมาถึงแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่ตัว NPC ที่เราไว้อัปเกรดเอาไว้ตีบวกของนั่นแหละเห็นไหมเจ้าหม้อตัวนี้นะครับมันจะมีคำว่าสืบทอดด้วยก็ให้เรากดสืบทอดไปได้เลยเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกนะครับว่าจะเอาของชิ้นไหนนะครับที่เราจะย้ายใส่นะครับโดยผมจะเริ่มจากมัฟก่อนก็แล้วกันนี่กดใส่มัฟเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าช่องบวกนะครับที่อยู่ด้านข้างตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกของที่เราจะใส่นะครับก็คือมัฟฟ้าเนี่ยแหละกดเข้าไปอีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ยมันก็ทำการย้าย option นะครับก็มีทั้งเรื่องของการอัปเกรดนะครับการ enchant หรือว่าออฟแมวนะครับแต่ว่าเรื่องของการ refine หรือว่าการตีบวกเนี่ยมันจะไม่ย้ายให้นะอันนี้เท่ากับว่าเราเสียไปเลยเราต้องไปบวกใหม่นะครับเราก็จัดไปครับผมนี่เรียบร้อยท่านผู้ชมมาแล้วนะครับแต่ทีนี้ไอของฟ้าที่มันยังเหลือบวก2หรือว่า refine 2ขั้นอยู่เนี่ยเราจะทำยังไงกับมันดีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อนนะผู้ชมจัดไปนี่ลุยไปเลยครับผมแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจัดไปครับผมลุยไปนี่ทีนี้เรามาเคลียร์ของฟ้ากันดีกว่านะครับก็คือให้เราวิ่งมาที่ตะลุงนะครับตะลุงย่อยของอยู่ไหนวะนี่เจอแล้วนะครับตะลุงย่อยของแล้วก็มาที่ย่อยอุปกรณ์นะครับอันล่างสุดเสร็จแล้วก็เลือกนะครับของฟ้าอุ้ยไม่มีท่านผู้ชมเดี๋ยวนะรู้สึกว่าผมจะยังไม่ได้ถอดนะครับเดี๋ยวขอถอดของฟ้าก่อนเอาวันนี้กดใส่เข้าไปก่อนนะครับนี่สวมใส่แล้วก็สวมใส่ทีนึงเสร็จแล้วก็สวมใส่ทีนึงนะครับเสร็จแล้วก็กดมาที่ย่อยของอีกทีนึงนะครับปาบมาไหมเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่เราก็จิ้มไปได้เลยใส่ไปเลยครับผมโดยพอเราเอาของที่มันมีการตีบวกใส่เข้าไปเนี่ยเราจะได้วัตถุดิบกลับคืนมาด้วยนะครับแต่บอกไว้เลยนะว่าได้กลับมาแบบโคตรน้อยเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยบอกเลยท่านผู้ชมว่ามันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับเห็นไหมพอเราไปย่อยเนี่ยการ์ดที่ใส่ไปมันได้คืนมาหมดนะครับโอเคท่านผู้ชมทีนี้เราก็ย่อยไปเลยนะครับนี่เรียบร้อยเอาล่ะทีนี้มาถึงเรื่องการตีบวกนะครับนี่เดี๋ยวขอมาที่เรื่องของการตีบวกก่อนโชว์แล้วก็ refine มา1ทีนะครับโดยผมบอกท่านผู้ชมเลยนะว่าการตีบวกของม่วงเนี่ยมันใช้วัตถุดิบมากกว่าของฟ้าเนี่ยคูณ2ไปเลยนะครับอย่างเจ้าชุดตัวนี้นะครับบวก1เนี่ยเห็นไหมมันใช้หินตีบวก8เม็ดนะครับแต่ถ้าเป็นชุดฟ้าบวก1เนี่ยมันจะใช้แค่4เม็ดนะนี่ผมบอกไว้ก่อนหรือยิ่งถ้าเป็นชุดขาวเนี่ยมันใช้แค่2เม็ดเท่านั้นนะครับก็คือมันจะคูณเท่าตัวเท่าตัวไปเรื่อยๆเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นประเด็นนะครับของเพื่อนๆสายฟรีหลายคนนะครับที่แบบโอ้โหพี่เก็บเงินตั้ง 3-4 วันกว่าจะได้ชิ้นหนึ่งแล้วพอตีบวกมันใช้อุปกรณ์อย่างเยอะเลยจะไปหาจากไหนวะเนี่ยคือต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าไอ้เจ้าชุดม่วงเนี่ยเวลาตีบวกสมมติว่าเจ้ามัฟตัวนี้ก็แล้วกันเห็นไหมพอบวก1ปุ๊บได้เลือด 12% แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชุดฟ้านะครับแหมเมื่อกี้ผมก็รีบย่อยเร็วไปหน่อยนะครับจะให้ดูซะหน่อยคือถ้าเป็นชุดฟ้าเนี่ยตีบวกขั้นหนึ่งมันได้แค่ 6% เท่านั้นนะครับคือมันจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยท่านผู้ชมเอาสรุปง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมก็คือ option ที่เราจะได้จากการตีบวกเนี่ยชุดม่วงมันจะได้มากกว่าชุดฟ้าเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ในทางกลับกันนะฮะก็คือวัตถุดิบที่ใช้ในการตีบวกเนี่ยมันก็ใช้มากกว่ากันเท่าตัวหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วผมบอกท่านผู้ชมเลยว่า การลงทุนครั้งนี้มันคุ้มแน่นอนนะครับอ่ะโอเค เรื่องของการตีบวกนะครับก็ประมาณนี้เนี่ยแหละ ผมยังไม่ตีให้ดูนะบอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะเก็บไว้คลิปหน้านะครับขอไปสะสมแร่ให้มันเยอะกว่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาไล่บวก 4 กันแบบทั้งเซต3 ชิ้นเลยนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะหมดเงินกับการบวก 4 ชุดม่วงทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยกี่บาทนะครับทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของระบบการอัปเกรดอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งชุดฟ้าไม่มีแต่ชุดม่วงมีท่านผู้ชม ก็คือให้เราเปิดแผนที่ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็นี่กลับไปที่ NPC ตัวเดิมเลยนะครับที่เราสร้างชุดมานั่นแหละจิ้มโพะเข้าไปนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อเรามาที่ NPC ตัวนี้แล้วนะครับอันบนสุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการแลกชุดที่เราเพิ่งแลกไปเมื่อกี้เนี่ยแหละส่วนอันกลางเนี่ยก็คือการขายไอเทมทั่วไปนะครับอันนี้ไม่มีอะไร ส่วนอันล่างสุดเนี่ยท่านผู้ชมมันจะเขียนว่า craft อุปกรณ์นะครับก็ให้เรากดเข้ามาได้เลย และเมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเจอระบบการเลื่อนขั้นชุดนะครับนี่เป็นไงเหมือนพวกชุดขาวเลยไหมก็คือชุดขาวทำได้นะครับชุดม่วงก็ทำได้ แต่ว่าชุดฟ้าทำไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อน โดยการเลื่อนขั้นชุดม่วงเนี่ยมันสามารถทำได้ 2 รอบนะครับก็คือเพิ่มเป็นขั้น 1 แบบนี้นะครับแล้วก็เพิ่มอีกทีนึงเป็นขั้น2นี่สูงสุดได้แค่นี้นะ แล้วผมบอกท่านผู้ชมเลยว่าการเลื่อนขั้นแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เหรียญวาคิลี่ด้วยนะครับ อย่างขั้น1เนี่ยใช้ 270 เหรียญนะครับ แล้วก็ขั้น 2 ใช้ 540 เหรียญเลยท่านผู้ชม ทีนี้เนี่ยมาดู option กันดีกว่านะครับว่าเลื่อนขั้นแล้วมันจะได้อะไรเยอะสักขนาดไหนนะครับนี่ขอดูเดิมๆก่อน เดิมๆเลยเนี่ยของผมนะครับมัฟตัวนี้บวก DEF 40 แล้วก็เลือด 5,800 นะครับ แล้วทีนี้ลองมาดูขั้น1ซิจาก 40 เป็น 55 นะครับ 5,800 เป็น 9,000 แล้วก็พอเป็นขั้น 2 นะครับ ขั้น 2 เป็น 75 นะครับ แล้วก็เลือดเป็น 13,800 เลยท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งลืมไปเลยนะครับ เรื่องของออฟเซตนะครับ เจ้าเซตวาคิลี่ตัวนี้นะครับ โดยเจ้าชุดม่วงเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าเซตเขาจะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้แค่ 3 ชิ้นเท่านั้นนะ เห็นไหมเอฟเฟก3ชิ้นแล้วจบเลยนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ อย่างเช่นของขาวเนี่ยออฟเซตของเขาก็จะมีตั้งแต่ 3 ชิ้น 6 ชิ้น 8 ชิ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าของฟ้าเนี่ยก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูออฟเซตสีม่วงกันดีกว่านะครับ เจ้าเซตวาเนี่ยออฟเซตของเขานะครับบอกไว้ว่าเมื่อเราได้รับ damage นะครับทุก 10%ของ Max HP เนี่ยเขาจะเพิ่ม Final Damage Reduction 5%นะครับ โดยเจ้า Final Damage Reduction เนี่ยมันก็คือการทำให้ตัวละครของเราเนี่ยโดน damage เบาลง 5%นั่นเองนะผู้ชม โดยเจ้าออฟตัวนี้นะครับมันจะอยู่กับเรา 10 วินาทีนะครับแล้วก็มีซ้อนทับได้ 5 ครั้งด้วยท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมและสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม